สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวออบีทกันนะคะ นี่ค่ะออบีทอยู่ในน้ำนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงเมื่อคืนนี่ค่ะ วันนี้นะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเราหยกมาอีกชั่วโมงหนึ่งโทรศัพท์ก็หยกก็ทิ้งโทรศัพท์ไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่จะบันทึกก็กดไปที่ที่ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ลงแอป YouTube ไปเลย แค่นั้นนะคะ นี่นี่ค่ะ นี่นี่นี่ออบีทนี่ จะเอามาใส่แก้วแล้วเราเอามาเล่นกันนะคะ ดีค่ะ นี่ค่ะ นี่นี่สวยไหมคะ Do you like จะเอา เอาบีดออกมานะคะ แล้วเราก็จะไป เอาน้ำออกกัน นะครับ เราเป็นผู้หญิงนะคะ โอเค ได้นะ จะเอาไปเททิ้งกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จะไปดูออบิทกันค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย